ต่อไปจะอยู่ยังไง ตื่นมา เราเคยแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวมาโรงเรียน
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
บรรจุครั้งแรกปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บุคคลที่ที่ทำให้มาอยู่สตรีสิริเกศก็คือผอ.นิดนาคอุดม ก่อนที่จะมาบรรจุเป็นอัตราจ้างก่อนนะคะ เป็นอัตราจ้างอยู่สองปี ท่านเห็นศักยภาพในด้านการสอน ตอนนั้นสอนธุรกิจ พิมพ์ดีดบัญชี สอนธุรกิจท่านขึ้นไปดูสังเกตการสอน ท่านเห็น ว่าคุณครูณัฐอร เป็นคนที่พูดเสียงดังฟังชัด พูดแล้วเข้าใจง่าย แต่สอนธุรกิจนั้นสอนได้แค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าปี เสร็จแล้วช่วงนั้นเขา ไม่ค่อยสนับสนุนให้เรียนสายอาชีพ เขาให้เรียนสายคณิตวิทย์ ท่านผอ.ก็เลยให้มาสอนวิชาแนะแนว พอสอนแล้วมีความรู้สึกว่า ตัวเองรักในอาชีพนี้ เวลาเด็กเข้ามาปรึกษา เวลาเด็กเข้ามาถาม มีปัญหาอะไร เราก็แนะ เราก็ชี้ เราก็แนะ เด็กก็ได้ทำตามเราที่เราบอกที่เราชี้แนะ เราก็มีความสุข เด็กแผนพาณิชย์เป็นเด็ก ที่มีความคิดนะคะ เรียนไม่เก่งนะคะ แต่เขา ฝึกทักษะ เขาจะฝึก เขาจะฝึกด้วยการการกระบวนการคิดมากกว่านะคะ คือกระบวนการขั้นตอนในการทำนะคะ จะปฏิบัติมากกว่า การปฏิบัติมันจะทำให้เราเราปฏิบัติทุกวันทุกวันมันก็จะทำให้เราจำได้ นะเด็กเด็กสายธุรกิจสมัยนั้นได้บรรจุกันทุกคน ได้มีงานมีการทำกันทุกคน พอถึงวันครูวันอะไรนี่เขาก็จะกลับมาหาว่า ถ้าคุณครูไม่สอนหนูในวันนั้นหนูก็ จะไม่มีอาชีพในวันนี้เขาก็บอก เราก็มีความรู้สึกว่าเออ อาชีพครูนี้เป็นอาชีพที่แบบมีคุณค่าแบบ ต่อไปจะอยู่ยังไง ตื่นมา เราเคยแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวมาโรงเรียน ก็คิดว่า ก็จะแต่งมาก็จะมาขี่รถผ่าน ค่ะขี่รถผ่าน แล้วก็จะกลับบ้าน ทำสักประมาณเดือนหรือสองเดือนก็คงจะ ไม่ได้ทำตรงนั้นแหละ ประทับใจหนึ่ง เพื่อนครู สองนักเรียน และบุคลากรหลายๆท่าน ที่ให้ความรักนะคะ นักเรียนก็น่ารัก เห็นครูก็จะเรียกว่าแม่ นะคะไม่เรียกครูนะคะ เรียกแม่ เห็นอยู่ตลาดเห็นอยู่ห้างสรรพสินค้าต่างๆถ้าเขาเจอเขาก็จะเข้ามากอดเขาก็จะเข้ามาพูดด้วยว่าคิดถึงแม่จังเลย ก็อยากฝากกับถึงนักเรียนให้นักเรียนเป็น ให้คิดดี ทำดีปฏิบัติดี เป็นคนมีจิตอาสาจิตสาธารณะ นะคะ ส่วนคุณครู ก็อยากให้คุณครูทุ่มเทกับงานที่ตัวเองได้รับผิดชอบ นะคะเต็มที่ตามศักยภาพของตัวเอง นะแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนครู ในโรงเรียน